มาดูกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มาวันเดียวนะ <laughs> พี่หนูนาต่อก๊อกน้ำไว้เรียบร้อยเลยนะครับ มีทำหลายจุดมากนะครับ ก็ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีจุดนี้นะครับ แล้วก็ลงต้นไม้ไว้เยอะนะครับ เมื่อวานมีการลอกคลองไปเนาะไอ้ลอกสระไปนะครับ ทาง ทีมงานนะครับ มาพัฒนาสระน้ำให้นะครับ นี่มีก๊อกน้ำด้วยนะครับ ก็ มีกี่ตัว ฝั่งนี้น่าจะมี3นะครับ แต่ยังไม่มีสายยางแสดงว่า เมื่อวานนี้สายยาง พี่หนูนาตัดสายยางใช่ไหมพี่ อ๋อ นี่ครับ ตัดสายยางจากตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนะครับ เป็นข้อต่อนะครับ โอ้ เมื่อวานนี้ นะฮะไม่ได้มาวันเดียวนะครับ นี่ <laughs> ดูต้นไม้ ต้นไม้ก็ มี อ๋อเหรอ น้องๆน้องๆแอบขึ้นบ้านนะฮะ
โดนตีแน่
<laughs> โอ้ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังพี่ตัว น้ำหรือเปล่านะ ฮะ
นินลงมาเลย
โอ้ นินขึ้นไปบนบ้านนะฮะ ขึ้นไปหาอะไรเอ่ย เอ๊ะกำลังลงมาพี่ นั่นน่ะพี่หนูนาเรียกแล้วก็ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว <laughs> โอ้ยเก่ง เก่งเกินไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ น้องนินนี่เก่งมากจริงๆนะซนด้วยนะฮะ เอ๊ะตรงนี้ อันนี้ยังไม่ปลูกหรือเปล่าพี่หนูนา อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนก็
เจ้าดีเดลขึ้นมาจากน้ำ
<laughs> เหรอ ดีเดย์เอาขึ้นมานะครับ มันเหมือนบัวนะครับ เหมือนกอบัว นี่ ตอนนี้คอกตรงนี้ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ที่เดิมไหม น่าจะอยู่เนาะ เพราะว่าทุกวันเห็นพี่หนูนาจะบอกว่าช่างเดี่ยวมาเปิดให้นะครับ ก็แสดงว่านอนตรงนี้อยู่ที่เดิมนะฮะ นี่ ก็เป็นบ้าน ทรงไทยนะครับ ที่ต่อเติมบ้านแล้วก็เพื่อให้รองรับกับความต้องการนะฮะ หลายๆอย่างนะครับ ทั้งโรงครัวด้วย โรงรถด้วยนะครับ ก็ กำลังสวยนะครับ ตอนแรกพี่นัดว่าจะฝากขนมมาด้วยครับ ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเพื่อนเลยเปลี่ยนใจบอกว่าเดี๋ยวพี่หนูนาไปแวะกินตอนเย็นอยู่แล้วเนาะ พี่หนูนาแวะอยู่แล้วนะครับทุกเย็นนะฮะ เพื่อนทำคุกกี้อร่อยมากเลยพี่หนูนา แต่ไม่รู้ว่าพี่หนูนาจะกลัวอ้วนหรือเปล่านะ <laughs> ของหวานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกกับสาวสวยนะฮะอาจจะกินได้ชิ้นๆเล็กๆนะฮะ นี่ จะได้เริ่ม ทดสอบมานอนหรือยังพี่หรือว่ารอพี่เดือนก่อนครับ
ต้องรอขึ้นบ้านใหม่ก่อนจ้า
รอขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ใช่ใช่ต้องขึ้นบ้านใหม่ก่อน
ประมาณเดือนไหนอะพี่
ก็น่าจะเดือนธันวานี่แหละ
อ๋ออีกไม่เดือนหน้าเองนะฮะ
จ้า
นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะวันนี้ก็26แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดู นะครับมา กินเลี้ยงบ้านพี่หนูนากันนะขึ้นบ้านใหม่นะฮะเผื่อทำกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวรอบาเบียไม่พลาดแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็มาส่องอยู่ในกล้องไลฟ์สดของพี่นัทนะครับพากันทำคุกกี้กันกับนุกกี้นะฮะ พากันหยอดขนมกัน เดี๋ยวเรานี่นะครับ ดูบรรยากาศนะช่วงนี้นะครับ เห็นมีรอยการรดน้ำแล้วแสดงว่าพี่หนูนาน่าจะรดตั้งแต่ช่วง บ่ายๆนะครับ เมื่อวานนี้ติดภารกิจหลายอย่างนะครับเลยไม่ได้ขึ้นมานะครับนี่ เราก็มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ พรุ่งนี้ปูนก็น่าจะแห้งนะครับตรงนี้ ในส่วนของครัวนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆนะเด็กๆไปไหนแล้ว เอามานอนเฝ้าพี่หนูนาตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ นอนเฝ้าอยู่นี่นะ ไม่ไปไหนเลย อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วนินน่ะ นิน
เรียกลงมา
นิน
ขึ้นไปแล้วก็ลงมาสามรอบแล้ว
ฮะ ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ นินครับ นี่แล้ว เร็วลงมาเร็ว
ปล่อยเขาลงมา
ทำไมหนูเก่งจังลูก คนน่ะคนน่ะคนน่ะ โอ้โห ไปเร็วไป ไปเล่นกันไป ไปโอ้โห ลูกใครวะ <laughs> โอ้โหหนูเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ ไปแล้ว เก่งมากครับขึ้นบ้านเป็นนะฮะ เอ๊ะมีอะไรให้เขาเล่นอยู่บนบ้านหรือเปล่าขึ้นไปนะครับ เอ๊ะ ไปเล่นโฟมเหรอพี่ อ๋อ เขามีของเล่นบนบ้านเขาขึ้นบ้านเป็นนะฮะ แล้วดำวันนี้ไม่เห็นดำดำกลับแล้วมั้งเนาะ ตัวเมียนะครับตัวเมียตัวที่เป็นแม่เลี้ยงของเขานะฮะ นะไม่เห็นดำเนาะแม่เลี้ยงเขาเนาะตัวจ่อยๆวันนี้ไม่เห็นนะฮะ
ดูตัวนี้ขี้ดื้อ
พี่เด้อขึ้นบ้านเป็น
ขึ้นเองลงเอง
<laughs> ตอนปลูกต้นไม้เขายังไปถึงนู่นเลย
ตอนนี้เข้าไปเองสองคนเข้าไปอุ่นค่ะตอนเรามาเขาวิ่งไป นาเนอะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ
ตอน้ที่เราจอดรถนะแล้วเขาก็วิ่งมาด้วยกันสองตัว
อ๋อเฮ้ยถ้างั้นเราต้องระวังเวลาขี่รถมา
ใช่ต้องค่อยๆขับ
หนูเก่งจัง เก่งจัง
แต่เขาชอบนะเนี่ย
ขนาดไม่ใช่หมาพันธุ์นะเนี่ยหมาบ้านๆเราแต่ฉลาดมากนะครับ
ฉลาดมาก
นี่
ทักทายพี่ๆหน่อยสวัสดีค่ะ
นะครับบรรยากาศบ้านพี่หนูนานะครับ
ดูหน้า ขี้ดื้อหลายดูมีแต่ฝุ่นอะไรเต็ม
เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องตรงนี้นะครับไม่ได้มาวันเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราต้องไปอัปเดตก่อนนะฮะนี่ อันนี้วันก่อนที่แอดมาก็คือลุงศรีมาปลูกอันนี้ให้นะครับถ้า FC จำได้เนาะ มาปลูก ชะอมนะฮะ ตรงนี้ มาปลูกให้ อันนี้ มีก๊อกน้ำแล้วนะครับไม่มีสายยางนะครับสายยาง ต้องซื้อสายยางมาเพิ่มอีกนะตรงจุดนี้1จุดนะครับแล้วก็ค่อยลดได้นะครับ รวมถึงอันนี้ด้วยนะครับไม่มีสายยางนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ต่อมาแล้วนะครับต่อมาแล้ว นี่ลงก๊อกน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสบายแล้วนะครับ แล้วก็ลดแล้วด้วยนะครับลดแล้วด้วย มีรอยการลดน้ำแล้วนะครับ นะสายยาง1ม้วนนะครับก็ตัดนะครับ ลดน้ำ ฝั่งนี้ลดหรือยังนะ ลดแล้วเหมือนกัน ลดแล้วนะครับลดแล้ว นี่นะครับ นะครับ ต้นไม้รอดแน่นอนครับรอดแน่นอนต้นไม้โซนนี้นะครับมีก๊อกน้ำเรียบร้อย นะครับแล้วก็ ตัวบ้านนะฮะ นี่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับต่อก๊อกน้ำไว้แล้วนะครับสบายนะครับ ถ้าปลูกต้นไม้ก็ มีสายยางอีกหนึ่งจุดก็สบายเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ